อ้าวยังไม่กลับอีกเหรอ
เรากำลังจะกลับแล้วอะ
แล้วปิดเทอมนี้ไปเที่ยวไหนอ่ะ
เออ
คุณเคยมีเพื่อนสนิทไหม ผมน่ะเคยมีคนนึง แต่ไม่รู้ตอนนี้เค้ายังนับผมเป็นเพื่อนอยู่มั้ย
เอาฮอดแล้ว
ครับขอบคุณหลายๆครับไอ้
เอาบ่เป็นหยังดอก ไปแล้วเด้อ
ครับเดินทางดีนะครับ
ครับผม
บ่มีไผมาซอยกูเลยหกกับหกบักเดชไปไสเอ้าไอ้นุ้ยกลับบ้านแล้วบ่เมียบ่เอ้ามามามากินข้าวกินน้ำก่อนบ่ได้เจอบักโดน เอานี่ไอ้มาเมียเมียกินน้ำกินหยังก่อนจังไป
อืม
เราเป็นจังใดมาจังใดคือได้ผ่านมาทางบ้านดาวนี่
ก็คิดฮอดดาวนี่ล่ะอ้ายเลยมา
มันกับปากเป็นเนาะ สาวบ้านนอกนี่สิสู้สาวในเมียงได้อยู่บ่
ได้ แล้วบักเดดอ่ะ
ไอเดทบ่ เราไปหน้านั่นล่ะ เดี๋ยวสักพักเพิ่นก็กลับมาแล้ว เจ้าสิท่าเราบ่
ดาวไอ้ได้ผักมาเอาผักไปล้างเนี่ยบักหน่วยมึงมาเห็นหยังนี่
เดดกูขอร้องมึงฟังกูจักเทื่อก่อนได้บ่
มึงสิให้กูฟังอีหยังอีก
กูขอโทษสิ่งที่กูเฮ็ดไปกูมีเหตุผล
มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลย เอาละมื้อนี้สิเว้าต่อไป เจ้าคือไผข้อยชื่อเดช คันบ่ได้ว่าข้อยสิเล่าสู่ฟัง เรามาร้องหมอลำรำขวัญกันต่อ เอานั่นนะ
ป๊าดบักใดนี่ร้องเพราะปานนี้มึงคือบ่เป็นพระเอกหมอลำโลด
โอ้ยบ่ได้ดอกความฝันกู นักแต่งเพลงหมอลำเดะนี่
คันมึงสิแต่งเพราะปานนี้มึงคือบ่เอาไปขายโลดบ้านมึงก็แฮ่งบ่มีเงินบ่แม่นบ่
โอ้ยบ่ได้ดอก กูแต่งนี่เพราะกูมัก
อาทิตย์หน้ากูสิเข้าไปเรียนในเมืองแล้วเดะ มึงสิคิดฮอดกูบ่
บ่เป็นหยังดอกว่างๆมึงค่อยมาพ้อกูก็ได้ อือ กูไปเอางัวเข้าคอกให้อีแม่ก่อนเด้อ
เออไปฟ้าวไปฟ้าวมา
เออเออ แจ่วบอง ซิมเบิ่งแซ่บคัก
มันคือเหลือหน่อยแท้
เออเหลือหน่อยก็แซ่บ
เอามาบ่แซ่บดิ
แซ่บก็บ่ต้องกินตั่ว
กินก็ได้ อืม ได้เลย บ่กินเลย
บ่ เอ้า เพลงมันคือเพลงที่อ้ายแต่งแท้ โตเอาไปให้เขาบ่
บ่ เราก็บ่ฮู้
เอ้าหรือสิเป็นบักหนุ่ยวะ เพลงนี้แต่งกับมันสองคนเดะ รู้กันสองคน หรือเป็นมันวะ โอ้บักห่านี่แหม บักหนุ่ยมึงบ่แม่นสิทธิ์มาเถียงนานี่เถียงนานี่มีไอ้หมู่กูนั่งมึงบ่แม่น
เดี๋ยวมึงฟังกูก่อน
เป็นหยังกูต้องฟังมึงหมู่ซั่วๆหนึ่งมึงนี่ฮะ ไปมึงไป
หยุด
ไป
อย่าให้ได้หนุ่ย เดชมึงหูบ่ งานพาแม่ไปหาหมอสุเดือนงานคาสำบ้านไผเป็นคนเสีย ไอ้หนุ่ยเล่าอ่ะก็เอาเพลงมึงเอาไปขายล่ะจังได้เงินมามึงคิดว่าเฮาอยากเฮ็ดจังซี่บ่ แม่ป่วยมึงก็บ่เคยใส่ใจ มึงเคยมองสิ่งรอบตัวมึงบ่มึงมองความเป็นจริงไป คันไอ้หนุ่ยเราเฮ็ดจังซี่อ่ะ แม่เฮาก็ตายไปแล้ว มึงสิไปไส อ้ายเป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวอ้ายไปเว้ากับมันเอง กูขอโทษเด้อ กูเห็นแม่มึงป่วย กูก็เลยเอาเพลงมึงไปขายมาช่วยเพิ่น หมอบอกว่ามันใช้เงินหลาย แต่ญ้อนกูบ่ได้บอกมึงก็เพราะว่าแม่มึงเลาขอไว้ เพิ่นบ่อยากให้มึงเป็นห่วงเลา กูบ่อยากเฮ็ดจั่งซี้เลย
บ่เป็นหยังเพื่อน กูเข้าใจมึงซุอย่าง กูขอโทษเด้อที่ผ่านมากูมองมึงบ่ดีตลอด คันกูมีปัญญารักษาแม่กู มึงคงบ่ลำบากดอก ขอโทษด้วยเพื่อน
อืม ขอบคุณเด้อที่ให้โอกาสกูได้อธิบาย ที่จริงกูบ่ควรเฮ็ดจั่งซี้เลย กูควรสิบอกมึงเป็นผู้แรก เรากลับมาเป็นหมู่กันเด้อ
เออบ่เป็นหยังดอก
สี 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 มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันดิถีอมุตตโช
บัดนี้เราสิเป็นเสี่ยวกัน สิรักแพงกัน สิเป็นหมู่กันตลอดไป
ให้หมู่โตเป็นเสี่ยวกัน ฮักแพงกันไปโดนโดนเด้อ
ขอบใจเด้อเสี่ยว
มึงสิมาซึ้งหยังนี่
ซึ้งแหล้วเนาะ นาน
ไว้กูสิกลับมาหามึงเด้อ บักเสี่ยว ความเป็นเสี่ยวรักมันตัดกันบ่ขาดดอก บ่ว่าสิอยู่ไส อยู่ไกลกันส่ำใด ก็ยังเป็นเสี่ยวกันคือเก่า